สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RangerPoint นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาส่งงานอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับรุ่น Ford Ranger รุ่น Wildtrak ตัวขับสองนะครับเป็นตัวท็อปของทาง Ranger นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีการตกแต่งสไตล์ ออฟโรดนิดๆนะครับผมเอาเป็นการใช้งาน on road และ off road นะฮะคันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยใช้เป็นการ turn รถนะครับวันนี้ก็จะมา turn รถตรงนี้เนี่ย ก็มา turn รถในส่วนของตัว Mazda นะครับคันสีแดงคันนี้นะฮะ ก็มาเซ็นสัญญากันที่โชว์รูมแล้วก็เปลี่ยนเป็นคันใหม่เป็นตัวของอ่า Ranger คันสีขาวคันนี้นะ เนี่ยเจ้าของกำลังถ่ายรูปเก็บงานเก็บ ภาพความทรงจำสุดท้ายนะสำหรับ จะเปลี่ยนจาก Mazda มาเป็น Ford นะฮะ มาดูการตกแต่งของคันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยใจจริงลูกค้าเนี่ยอยากจะแต่งเอ่อเยอะมากนะครับแต่ว่าเราต้องพูดตามตรงว่าการแต่งรถเนี่ยมันออกไปได้แบบทั่วสารทิศหลายรูปแบบนะฮะลูกค้าก็เลยเริ่มต้นจากเล็กๆค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปดีกว่านะฮะ เนี่ยเป็นกระจังหน้านะครับ ดำขอบแดงอะคริลิกสีขาวนะฮะ คันนี้ให้ความใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยและการขับขี่นะครับ เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับขอบสิบหก ยางอ้วนๆยางตั้งๆแบบนี้นะ พอดีกับซุ้มล้อที่ใส่เพิ่มเข้ามานะครับผม อ่าลายสติกเกอร์ อันนี้ลูกค้าเลือกเองนะ
หาอะไรกินก่อนค่ะ
ครับผม อ่าสวยๆฮะแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วคัน Wildtrak เนี่ยมันจะมีชุดแต่ง Wildtrak เดิมอยู่แล้วนะครับก็ ค่อนข้างที่จะมาเต็มอยู่แล้วตัวนี้เราเสริมเรื่องของล้อยาง โป่งแล้วก็กระจังเข้าไปนะครับแล้วก็พวกเบ้ารองเข้าไป นี่ฮะใครที่ชอบแบบนี้ก็เลือกได้นะครับ มาแอบดูภายในกันสักเล็กน้อยนะฮะ อันนี้ลูกค้าเจิมแล้วนะครับ นี่ฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นหน้าจอหน้าจออ่า ที เอฟ ที สองข้างแบบนี้นะ ตัวปุ่มอ้าวลูกค้าลืมปิด ปึ๊บ ปรับไฟ หน้านะครับสูงต่ำได้อัตโนมัติ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองคันสุดท้ายสีขาวในโชว์รูมเรานะฮะ เรียบร้อยครับสำหรับคันนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Ford Ranger Wildtrak ส่งงานที่โชว์รูม Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะฮะเนี่ยมีคนมาประเมินให้ราคาเสร็จโป๊ะปะโป๊ะปะเซ็นสัญญาเอารถใหม่กลับบ้านได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ